ภาพยนตร์รักเรียกน้ำตาจากผู้กำกับ The Last ten Years ทำรายได้ถล่มทลายทั้งในญี่ปุ่นและไต้หวัน
阿明，不要走好不好？
หนังเริ่มเล่าย้อนกลับไป สิบแปด ปีก่อนที่ไต้หวัน จิมมี่นักเรียนม.ปลายได้พบเจอกับอามิ backpacker สาวจากญี่ปุ่นที่ทำงานพาร์ทไทม์ทั้งสองทำงานด้วยกันตลอดช่วงฤดูร้อน และจิมมี่ก็ได้ตกหลุมรัก แต่จู่ๆอามิก็ตัดสินใจเดินทางกลับญี่ปุ่น เวลาผ่านไปหลายปี จิมมี่ได้เจอโปสการ์ดที่เขาได้รับจากอามิเมื่อ สิบแปด ปีก่อน ความทรงจำของรักครั้งแรกย้อนกลับมาอีกครั้ง และทำให้เขาตัดสินใจเดินทางมาญี่ปุ่น เพื่อตามหารักแรกที่เขาไม่เคยได้พูดคำว่ารักบอกเธอ
很想见他。
ถ่ายทำในสองประเทศ ทั้งในญี่ปุ่นและไต้หวัน พร้อมขายสิทธิ์ไปกว่า สิบเอ็ด ประเทศ ทั่วเอเชีย
ジミー、会いたいな。
หนังได้ มิสเตอร์ Children วงป๊อปร็อกอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น มาทำเพลงประกอบสุดไพเราะ คิโอคุโนะทาบิบิโตะ ซุยกวางฮั่น นักร้องนักแสดงชาวไต้หวัน รับบทนำเป็นจิมมี่ ชายหนุ่มที่ยังคิดถึงรักแรก และคำรักที่ไม่ได้บอกเธอ ซุยกวางฮั่น โด่งดังอย่างมากในไทย จากการรับบทนำในภาพยนตร์ไต้หวันสุดฮิต แต่งงานกับผี คิโยฮาระคายะ สาวสวยจากโอซาก้า ดาวรุ่งมาแรงแห่งปี เจ้าของรางวัล Japan Academy Prize ปีล่าสุด หนังยังได้มิจิ มิจิเอดะชุนสุเกะ มารับบทสมทบเป็น backpacker ชาวญี่ปุ่น ผู้ร่วมเดินทางไปกับจิมมี่ในญี่ปุ่น เพื่อตามหารักแรกที่หายไป
如果当时能好好表达自己的心意，我的未来会不会变得不一样？
eighteen times two Beyond Youthful Days รักเรายังคิดถึง ยี่สิบ มิถุนายน。